นี่ครับ
ต้องไปแต่งหน้ากับมาแต่งแล้วมาแต่งหน้าอยู่เร็ว
นี่ฮะสาวปั้นองค์ปู่ปาริจิต มาแล้วครับ
รู้ว่าได้ซ้อม
นึกก็ไม่ได้เห็นหน้าเจอหน้าแล้วครับ
กับแอดมินเลย
รับผู้เดียว
นี่
ไปเป็นเนาะ แม่ขันบ่ได้ซ้อมนี่ครับล่ำหลายคนล่ำก็เป็นแต่ว่าขันล่ำผู้เดียว
พี่ใหญ่
ครับ
มีคนหลายคนเขาไม่เข้ามาทำไมชายชาย Channel ใส่เสื้อสีดำ เยอะมาก
ทำไมนะ
มาจากงานศพมาจากงานศพ
FC ถามว่าทำไมชายชาย Channel ใส่เสื้อสีดำ
เสื้อผมหายครับ เสื้อสีขาวผมหาย
สีอะไรไม่สำคัญสำคัญองค์ปู่อยู่หน้าอก
เป็นงานมงคลครับต้องใส่ขาวครับชายชาย Channel ครับเปลี่ยนเสื้อด่วนครับเดี๋ยวนี้
ตอนแรง ตอนแรงเพราะเมื่อวานนี้คำประกาศบอกว่า ตอนเช้าแต่งตัวฟรีสไตล์
ขอน้ำหน่อย
ตอนเย็นเป็นชุดขาว ผมก็เลยจัดฟรีสไตล์แล้วเสื้อผมก็หาย เสื้อผมหลงไว้ที่นี่ครัวกลางใครไม่รู้หยิบไป รีบเลยแล้วเงียบกันเลย
เอามานี่เอามาเสียบนี่
FC เอาไปป่ะ
เดี๋ยวนะ
FC นี่เอาไปป่ะเสื้อ
บอกครับ ผมไม่น่าจะไปเสียบให้เลย มันจะกระจายนะยอดวิวมันจะกระจายนะ ช่องนี้ไม่ได้เลยนะ
ใครอ่ะ เอามาด้วยหรือ
ครับช่างปั้นองค์ปู่น้องแพร
นึกว่าไปแล้วไม่มา
สาวปั้นนะคนสวย
นึกว่าไปแล้วไม่มาเห็นบอกลาแล้ว
ช่างปั้นน้องแพรกับช่างสรายุทธนะครับ
นะ
ไม่มาไม่ได้ ถ้าไม่มาลูกป้า
ครับ
พาหน้าไม่ได้
ได้
รอครับเดี๋ยวผมจะประกาศให้ช่วงก่อน
ช่องพี่ชัยเป็นพยานมาแล้วนะ
เหรออุ้ยช่วงนี้ไม่ลงค่ะ ถ่ายไว้แต่ไม่ลง
แล้วก็จะเอามา
เขาถ่ายไว้ซื้อถ่ายให้ฮูว่าเขามีคลิปนะ
ขายคลิปบอก
ถ่ายใครกิน
คนอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่มีข้าวเหนียวไหมเนี่ย
นี่บอกมันจะเหลือบ่ครับข้าวเหนียว
หมายถึงเรียน
นี่แหละติ๊บติ๊บนู่นนะครับแต่สิมีอยู่จักหน่อยอยู่ของปั่นอยู่ครับ
จะไปกิน
เออนั่นแหละครับ
นี่ฮะสาวปั้น ช่างปั้น
FC ขอข้าว
ปู่ปาริจิต
เอาเลยจ้าไม่ต้อง
เดี๋ยวครับ
อ่ะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ
คลิปแบบหนึ่ง
ทุกท่าน อ่ะสวัสดีครับบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด
ต้องเล่นก่อนเดี๋ยว
subscribe ช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไก่ไก่อ่ะ